สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเนมจากสวนลุงเลิศก็เข้ามาฉีดปุ๋ยทางใบที่สวนทุเรียนแปลงใหญ่นะครับ ก็หลังจากที่วิดีโอก่อนที่ผมลงไปเนาะที่ว่า พอใบเพสลาติกแก่แล้วเนี่ยเรามาเร่งแก่โดยการฉีดแมกนีเซียมเดียวๆนะครับนี่แหละเป็นการลงแมกนีเซียมเดียวๆเนาะ แมกที่ผมใช้ก็อยู่ที่ 3% นะครับ อัตราในการใช้ก็300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร เสริมให้ใบเขามีความเขียว แล้วก็ แก่เร็วขึ้นนะครับนิดนึง เสียงเครื่องดังต้องขออภัยด้วยนะนี่ใบก็อยู่ในลักษณะนี้เนาะนี่เป็นใบชุดที่1นะครับ ผมใส่สารจับใบด้วยเพราะว่าตอนนี้มัน ฝนมันตกนะครับฝนมันตก ฉีดก็ใบเปียกประมาณนี้แหละนะครับที่ใบมันเปียกดีก็เพราะว่ามันมีสารจับใบด้วย นะมีสารจับใบด้วย ตัวแมกนีเซียมเนี่ยเราจะใช้ของอะไรก็ได้นะครับ ของผมเนี่ยมัน 3% เนาะถ้าเกิดเรา มีความเข้มขึ้นหน่อยแล้วก็อาจจะผสมน้อยลงนะครับ หรือจะใส่สัก200 ซีซีถ้าเกิดเป็นแบบผงก็200 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรอย่างนี้ก็ได้ครับ เวลาเราฉีดไปแล้วเนี่ยใบพวกนี้เขาก็จะสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับเนี่ยมันจะเร่งในการกระบวนการสร้างคลอโรฟิลล์เนาะทำให้ใบมันสีเขียวนั่นแหละ หลายๆคนที่เห็นอุ้ยทำไมใบทุเรียนเขียวดีจังเนี่ยมันก็เป็นเพราะเราเสริมด้วยนะครับเราเสริมพวกแมกนีเซียมพวกธาตุอาหารเข้าไปให้เขาด้วย มันก็เลย แบบรวดเร็วแบบนี้นะครับ เร็วกว่าธรรมชาติเนาะเพราะเราต้องปรุงแต่งช่วยเขาอ่ะ นี่ใบชุดแรกนะ ลุงเลือดเอากี่ใบปีนี้
คิดว่าน่าจะ2 ใบ
2 ใบ <laughs> 2 ใบเปิดตาดอกเลยใช่ไหม
น่าจะทันเวลาพอดี
โอ้ รอ FC หน่อยนะ FC บอกลุงเลือดให้ลุงเลือดรอหน่อยนะ
ครับครับ
ปีนี้ลุงเลือดรีบมากนะครับแปลงนี้ลุงเลือดบอก จะเอาให้ไว เท่าที่จะทำได้นะ ต้นนี้กี่ปีแล้วพ่อเนี่ย
3 ปีกว่า
ต้นนี้3 ปี พร้อมกับหลังบ้านไหม นี่ต้นนี้3 ปีนะอยู่กับพี่ๆก็ เหมือนไซส์เดียวกันเลยนะ โตมาก ก็มีปัญหาแต่ฝั่งนี้แหละที่มัน ติดกับสวนยางนะใครที่ทำสวนแล้วติดกับสวนยางก็ควรจะเว้นหน่อยนะเดี๋ยวผมพาไปดู โอ้ไอตัวเนี้ยผมเดินได้นะเพราะว่ามันเป็น อย่าดราม่ากันนะครับมันไม่ใช่ยาไอตัวเนี้ยไม่ใช่สารเคมีนะครับเป็นแค่ปุ๋ยธรรมดา บางๆแค่นั้นเองนะครับตัวเนี้ย ไม่ได้อันตรายนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสารเคมีก็ต้องแบบมีหน้ากาก 3M ปิดให้ดีๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันเข้าจมูกเราเนาะ เนี่ยดูฝั่งนี้นะครับ มีต้นยางเมื่อก่อนมันสวยอยู่ แต่ว่าทีนี้พอโตมายางมันค่อนข้างที่จะบังแสงเนี่ย แล้วก็ไม่โอเคเลยนะครับ กิ่งเล็กๆ ไม่ค่อยโตเหมือนฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ก็ตัดยอดไปแล้วนะครับ คุมความสูงไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่าประมาณกี่เมตรนะครับ สังเกตดู คนฉีดกับต้นดูนะครับ นี่คือตัดไปแล้ว คุมข้างบนนะครับ คุมบนยอดแล้วก็คุมด้านข้างนิดนึงนะครับ จะเอาแค่นี้แหละ เพราะว่าพื้นที่เรามันแคบนะครับ มันแคบ เราจะเอาต้นแค่นี้แหละ ที่เหลือก็ไปขยายกิ่งด้านในเอาให้มันแบกรับลูกได้เยอะขึ้นนะครับ ข้างบนท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ จะถูกตัดไปประมาณสัก มัน1.50 เมตรนะครับ ที่ตัดออกไป แต่แปลงนี้ใบหนึ่งมาดีนะครับ ใบหนึ่งมาสวยทั้งที่แบกลูกเยอะอยู่นะเนี่ยต้นพวกนี้แบกลูกเยอะอยู่ ก็ถือว่าโอเคครับโอเค ปีนี้ก็มีแผนนะครับ มีแผน ก็เราจะ ลงสารกัน ใบที่2นะครับ ใบที่2ซึ่ง แต่ละใบแต่ละชุดแต่ละสวนมันก็ค่อนข้างที่จะเหลื่อมล้ำกันนิดนึงนะครับ แต่ไม่มากหรอก ปีนี้ผมว่าอากาศมันคล้ายๆกันนะครับ ก็น่าจะอยู่ใบที่2เนี่ยก็น่าจะไม่เกินตุลานะครับ ไม่เกินตุลาประมาณ ปลายตุลาต้นพฤศจิกาเราต้องได้เห็นดอก เพราะฉะนั้นเราต้องลงก่อนหนาวมาประมาณสักเดือนนึงอะนะครับคร่าวๆ ในการวางแผนที่เราวางไว้เนาะ เราดูสภาพอากาศว่าอีกประมาณสักเดือนนึงอะหนาวมันจะมาเราก็ลงสารไว้รอเลยก็ได้ แต่ใบต้องพร้อมนะ ใบที่2ต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ต้องอยู่ในลักษณะนี้มันถึงจะพอดีพอเหมาะนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำไมมันต้องเป็นใบ ในลักษณะเนี้ยนะครับ ก็เพราะว่า หนึ่งเลยเอาง่ายๆ ถ้าเรา ลงสารไปเนี่ย คือสารมันจะเริ่มทำงาน ก็หลายๆคนบอกว่าประมาณสัก 30-45 วันสารก็เริ่มทำงานอย่างนี้นะครับ คือการทำงานของสารนะมันก็คือมันจะไป ทำให้รากมันเป็นปมนะครับ ทำให้รากมันเป็นปมนี่แหละ แล้วการหาอาหารมันก็ ลำบากแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดเราไปฉีดในจังหวะที่เขาแตกใบอ่อนใหม่ๆ หรือใบยังไม่เข้าสีได้ดี หรือใบแบบยังไม่เป็นเพสลาติกแก่อย่างเงี้ย ใบอ่ะ มันก็จะ เกิดอาการชะงักทำให้เราสะสมอาหารได้ไม่เต็มที่อ่ะนะครับ ก็ เฉลี่ยแล้วประมาณเดือนนึงอ่ะก่อนหนาวมานะครับ ก่อนหนาวมาเดือนนึงเราต้องทำใบให้มันเข้าแก๊ปด้วย เข้าล็อกเข้าจังหวะพอดีด้วย นะครับ เราจะทำแบบ ตามใจเราไม่ได้ เราต้องตามใจสภาพอากาศนะครับ ทุเรียนเนี่ย พยายามนะครับ พยายาม หาจังหวะให้ได้แล้วก็ทำให้ถูกช่วง ต้องวางแผนดีๆนะครับวางแผนดีๆ ถ้าเกิดเราพลาดไปเราก็อาจจะได้ดอกช้านะครับ แต่ถามว่ามันได้ไหมมันได้แหละนะครับ มันไม้ผลน่ะปลูกไม้ผลยังไงมันก็ได้กินผลแต่ว่า คือเราจะทำยังไงให้มันได้ดีที่สุดนะครับ ตอบโจทย์ที่สุดแบบ ได้ผลผลิตที่ราคาดีที่สุด ในออกในช่วงที่คนต้องการอย่างเงี้ยนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่เราปรุงแต่งมันนี่แหละ ทำยังไงเป็นลูกเป็นอะไรแล้วต้นจะไม่โทรมปีหน้าเราจะเอาลูกได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นี่แหละคือสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยคือประเด็นนี้เลย ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเนี่ย มันไม่ติดลูกไม่ใช่ มันติดอยู่นะครับ โดยธรรมชาติมันเป็นไม้ผลปลูกไม้ผลยังไงมันก็ได้กินผล แต่ซึ่ง เราทำกับไม่ทำมันก็ต่างกันนะครับ เรามาดูแลช่วยเขาเรามาทำช่วยเขาเนี่ย มันก็ได้ประโยชน์หนึ่งต้นไม่โทรมได้ผลผลิตตามที่เราต้องการนะครับ ไม่ได้ออกตามธรรมชาติ ถ้าเกิดออกตามธรรมชาตินะโอ้โห ก็ออกอยู่นะครับ แต่มันจะไม่เต็มร้อยไงนะครับ เนี่ยพวกนี้แบกลูกเยอะนะครับ แบกลูกเยอะเนี่ยใบหนึ่งออกมาก็แบบ อลังการเหมือนกันนะ ก็ถือว่าต้นไม่ได้โทรมนะครับ ถือว่าต้นไม่โทรมแล้วก็ต้นเนี้ยแบกลูกเยอะเหมือนกัน ใบหนึ่งออกมาก็โอเคนะครับ นู่นโซนนู้นป่วยนะครับ ที่น้ำขังปีก่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดู <coughs> ขออภัยครับ คือความร้ายแรงของมันนะครับ ไอ้โรครากเน่าโคนเน่าเนี่ย เห็นไหม ดูสีของใบ ดูต้นข้างๆกัน ต่างกันเยอะไหมครับ เนี่ยคือต้นเขาไม่ป่วย ทีนี้คือโซนที่เขาป่วย ดีนะฝังเข็มทันนะครับ ฝังเข็มไม่ทันนี่ตายนะครับ อาการนี้ก็โอกาสตายสูงมาก เนี่ยเดี๋ยวพาไปดู เห็นไหมครับ ใบเขามันจะแตกต่างกันนะ ใบจะเล็กๆเรียวๆนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถามว่าติดลูกได้ไหมก็ติดได้แหละนะครับ ไม่มีปัญหา ก็ติดได้ แต่ว่าเขาอาจจะไม่แข็งแรงเท่า ที่ไม่เป็นอะไรนะเนี่ยดูต้น ถากต้นถากอะไรออกเรียบร้อย นี่ เห็นไหมข้างๆกันเนี่ยต้นที่มันไม่ได้ป่วยนี่ต้นที่ป่วย <laughs> ใบต่างกันเยอะเลยนะครับ ก็ปีนี้ก็คงไม่ได้เอาลูกนะครับ ถ้าเกิดเราฝืนเอาลูกไปก็กลัวเขาจะมีปัญหานะ เราก็เนี่ยดูแลเขาไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวรอเขาฟื้นดีแล้วมัน เราค่อยเอาทีหลังก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ต้นที่หนักสุดนะ เดี๋ยวพาไปดู ต้นนี้หนักจริงๆ นี่ดูท่าเหมือนจะฟื้น นี่ ตัดออกหมดเลยนะครับ เหลือแต่กิ่งไว้แบบนี้แหละ เห็นไหม ได้ใบใหม่ได้อะไรมา ก็โอเคนะครับ ดูท่าเหมือนจะฟื้นอยู่นะ ต้องรอเวลา 3-4 ปีนั่นแหละ ถึงจะได้ลูกดูแล้วนะครับ ก็ดีกว่าปลูกใหม่นะครับ ดีกว่าปลูกใหม่ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ